มาตรวจ ทุเรียนนะครับแปลงดินทรายนะครับเขตน้ำอ่างนะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะ จะต้องตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับ ทุเรียน1 ปีนะครับ ลำต้น ใหญ่พอสมควรนะครับ ทุเรียนถ้าไม่ตัดแต่งนะครับจะ โตช้านะครับ เราก็แต่ง กิ่งที่ แย่งอาหารนะครับ กิ่งนี้คือกิ่งประธานนะครับ เราจะเอากิ่งประธานไว้ ส่วนกิ่ง ด้านล่างนะครับเราก็เลือกกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ เอาไว้ ตัด กิ่งภายในนะครับ กิ่งที่แย่งอาหารนะครับ เป็นการ ตัดแต่ง โดยคร่าวๆนะครับ ถ้าไม่ตัดแต่งจะ แย่งกันขึ้น จะเสียกิ่งไปนะครับ เดี๋ยวถ้าโตแล้ว แย่งกันขึ้นไปเดี๋ยวจะ โตช้าด้วยแล้วก็แย่ง จะเสียเวลานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เขาจะได้ โตขึ้นมานะครับตัดด้านล่าง เดี๋ยวมาต้นต่อไปนะครับ ต้องซ่อมนะครับ ส่วน ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็ดู เราเริ่มตั้งแต่กิ่งประธานนะครับ กิ่งประธาน ไม่ให้มีอะไรมาแข่งนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ เราเลือกกิ่งที่ทำงานได้ ทำงานเอาไว้ปรุงอาหาร นะครับ กิ่งภายในเราก็ตัด เล็มออก เหมือนทุเรียนใหญ่เล็ม กิ่งแขนงนะครับคล้ายกัน ทุเรียนเล็กเราก็ต้อง ตัดอย่างน้อยที่สุด6 เดือนแล้วก็ตัดครั้งหนึ่ง นะครับ พอเขาไม่มีกิ่ง แย่งอาหารนะครับ เขาก็จะ โตเร็วสูงเร็ว นะครับถ้าเป็นพุ่มเตี้ยไปนะครับ ก็จะโตช้านะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งเขาจะได้ สูงนะครับ ต้นเล็กๆเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ติดตาม การเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ แล้วก็ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ6 เดือนครั้งนะครับ เราจะเอาวัชพืชไว้ นะครับ ให้ เป็นแหล่งอาหารนะครับ ของรากนะครับ เราก็จะมีการตัด เป็นระยะระยะนะครับ ส่วนในพื้นที่ ในท้องร่องนี้เราจะใช้รถนะครับ รถไถ นี่นะครับ เราก็จะแต่งบ้างนะครับ เอากิ่งประธานไว้นะครับ กิ่งแข็งนะครับ เราก็ตัด เพื่อให้ยอด พุ่งไปในทิศทางเดียว นะครับ เราก็ดูด้านใน มีซ้ำซ้อน นะครับ เราก็ตัดทิ้ง นะครับ ทำให้ทุเรียนโต ได้ดีนะครับ คล้ายกับ เล็มแขนงนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับเขาก็จะ พุ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเลยจะเป็น พุ่มเตี้ยนะครับ ประมาณนี้ เป็นดินทรายอากาศร้อนนะครับ ค่อนข้างปลูกยาก นะครับ เขตนี้ก็มีคนปลูกหลายคนนะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่ประสบความสำเร็จกัน นะครับ นี่นะครับ เราต้องการกิ่งแรกนะครับ ให้สูง ครับ ไม่มีสารอาหารนะครับ เราใช้ rd2551 ช่วงนี้เราปรับเป็นการปล่อย ในน้ำเลยนะครับ คนเฝ้า ไม่อยู่นะครับ ทุเรียนขาดน้ำ แต่เรามา ปรับให้ น้ำ สม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะครับ เราอยากให้ทุเรียน โตนะครับเราก็ จะต้องเลือกกิ่งนะครับ กิ่งที่เราต้องการ เล็มนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้เขาดูโปร่ง นะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน
หลักๆเราต้องการให้
คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา
กิ่งแรกนะครับพุ่งขึ้น
เพื่อชีวิต
เราจะได้
พลิกพื้นแผ่นดินของเรา
ทุเรียนที่สูง
ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
แรงนิดนึง
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี